สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าของวันนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มม้า ตรงนู้นจะมีการ ฝึกม้านะ สวยมากเลยวันนี้อากาศดีมาก วันนี้เราจะไปที่เทศกาลเกาลัดกันนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เมื่อคืนเราพักกันที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มม้านะคะ เขาแบ่งพื้นที่แคมปิ้งนะคะ แล้วก็แบ่ง พื้นที่ฝึกม้าไว้ต่างหากนะคะ ซึ่งอยู่ในเจ้าของเดียวกันนะคะ เป็นฟาร์มที่น่ารักมากๆค่ะ
เดินทางต่อแล้วเด้อ โอ้ย20 โล23 กิโลมาถึงหมู่บ้านที่เขาทำงานยังเทศกาลเกาลัดเราผ่านมาที่ 1,000 ละติจูดความสูงละติจูดที่ 1,040 เมตร ระดับน้ำทะเล เดินไปอีก1 กิโลเมตร เข้ามาเจอไก่เลยไม่ได้เจอเกาลัดเลย เจอไก่ เกาลัดคั่วนะคั่วของหม้อใบนี้นะ คิงแล้วก็คั่วกับ โอ้ย
C'est combien vous le vendez? Quel prix?
3 euro 100 grammi.
อะไรอ่ะ
C'est pied de mouton, ça. Bonjour.
หมูหัน อะไรก็ไม่รู้ มันเป็นเครป
Les mecs,
จ่ายตังค์เขาด้วยเนาะ
mais c'est bien, c'est sympa, hein.
ศิลปินเปิด
Il faut que tu aies.
เราไปดูเขากวนโยก้าเนาะ กวนกันขนาดนั้นเลย อันนี้วางอยู่ที่ 1.50 ยูโร จิน เอาละเดินมาตั้งนานนะ เฮ้ย เดี๋ยวจะชิมไวน์ รสชาติดีมากเลย อร่อย แต่ให้ระวังไม่รู้กี่ดีกรีเนาะ แล้วก็มีเกาลัด เราซื้อเกาลัดมาด้วยนะเกาลัดเผาโอเคเกาลัดคั่วไม่ใช่เกาลัดเผานะเกาลัดคั่วนะ มางานเกาลัดไม่กินเกาลัดเป็นไปไม่ได้ เราจะชิมเครื่องดื่มที่เป็นซอร์เบต มีลุงใจดีนู่นๆๆคนนู้นน่ะ เสื้อสีฟ้าๆน่ะ มีลุงใจดีเอาขนมมาให้เรากินด้วยอ่ะ อร่อยมาก โอ้วันนี้กินเยอะมาก ดื่มแอลกอฮอล์ไป2แก้วแหละ ดื่มไวน์ไปแก้วหนึ่งแล้วก็ดื่มโมจิโต้ของที่เนี่ยไปแก้วหนึ่งนะคะ แต่แก้วเล็กๆนะ ไม่ใหญ่มากนะ โอเค งานที่นี่นะคะเขามีเฉพาะวันเสาร์วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อีก1วันนะคะ คนก็มาเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นคนอิตาลีเนาะ คนในท้องถิ่นเนาะ ก็ขึ้นมาแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่ผ่านมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราต้องลงมาแล้ว ขนมหวานเยอะมากๆเลย เช่นพวกนูก้านะ แล้วก็เกาลัดคั่วนี่มีทุกที่ มีทุกซอยนะคะ เราซื้อไป3กิโล10ยูโร 3กิโล10ยูโรนะ โอเค เราต้องกลับแล้วค่ะ ก็คืนนี้นอนไหนยังไม่รู้เหมือนกัน โอเค